สวัสดีสมโจยนะครับพวกผมนะครับก็ดาวเทียมที่ช่อง KK Amulet โอตาจะไม่เปิดละ วันนี้เป็นรายการเซียนสัญจรนะครับแต่เราไม่ได้สัญจรไปที่อื่นนะเนื่องจากเราป่วยนะครับลูกค้าก็เลยต้องสัญจรนะครับเพื่อมาเอาตังค์จากเราไปนะครับนะวันนี้เราจะมาเช่าพระเครื่องหลวงปู่โสฬสวัดโคกอู่ทองอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนนะนี่ก็เป็นคอนเทนต์แรกนะที่เป็นคอนเทนต์ซื้อขายฮะป่วยอยู่นะแต่ว่าพี่เขาก็อยากมาทุบคนป่วยเห็นคนป่วยแล้วแบบเผื่อแบบ เผื่อมาซ้ำคนป่วยนะ ว่าจะไม่ถ่ายก็เอาหน่อยแล้วกันนะครับนะอันนี้นะครับพี่ แน็ก ดาวเทียมนะใช่ไหม
สวัสดีครับ
แน็กนครปฐมนะครับนี่พี่แน็กนครปฐมวันนี้เอาปู่โสฬสมาแบ่งนะลุ้นไปเลยว่าจะได้ซื้อเท่าไหร่แล้วก็ราคาทุกคนจะได้เห็นภาพด้วยนะครับว่า ผมซื้อจริงนะครับแล้วซื้อกันเนี่ยราคาเนี่ย ลงเอยกันยังไงนะอันนี้เป็น หลวงปู่โสฬสหมดเลย 100% เลย
100% เลย
เดี๋ยวนะผมขอเหน็บก่อนเหน็บ <laughs> พี่น้องกันนะรักกันรักกันรักกัน
ต้องจัดให้หนัก
ต้องใจนะเอาแบบราคาด้วยซื้อขายนี่วันนี้ป่วยด้วยโอ้โหดูเสียงไม่ค่อยดีเลยนะแต่ก็สู้ไงเพื่อเพื่อนๆเพื่อ FC เพื่อทุกคนบางทีมันเหนื่อยข้างในนะแต่ว่า ผมไม่รู้หรอกว่าใครจะเห็นนะครับแต่ที่รู้คืออยากให้เมียได้เห็นอยากให้เมียได้เห็นนะว่าเราทำงานนะครับเรามุ่งมั่นเราตั้งใจเราไม่ได้ทะเลถลายไปไหนนะครับแล้วเราก็จะไม่ไปแทงสนุกแล้วก็เมื่อคืนเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยไม่ได้ไปเลยนะนอนอย่างเดียวนอนจนป่วย พอละมาเริ่มพลาดดีกว่าเอาแบบจากเบาๆก่อนนั่น
เอาเบาๆนะ
เอาเบาๆเบาๆเบา
เอาเริ่มจาก
ๆอย่าทำร้ายคนป่วยนะพี่
พระผงยอดนิยม
นี่ ผมส่งน้ำใช่ไหมอธิบายหน่อยอธิบายหน่อยพระอย่างนี้เป็นพระอะไร
เป็นพระผงรูปเหมือนยอดนิยมอันดับหนึ่งของสายหลวงปู่โสฬสเลย
อย่าง
แบบนี้ด้านหลังจะฝังพระนาคปกเป็นพระประจำวันเกิดหลวงปู่แล้วก็ฝังตะกรุดเงินคู่
หลวงปู่โสฬสนี่อายุเท่าไหร่นะ90เท่าไหร่นะ96ฮะ
อันนี้หนีบ
มึงเล่นตลกอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวดูทีมงานป่วยเหมือนกันดูสภาพได้ข่าวว่าเป็นสายพันธุ์อะไรอะ
สายพันธุ์ H
HIV
I
ถือว่าใช้ได้นะสวยอันนี้ถือว่าสวยไหม
สวย
อ่ะพี่แกดีกว่านะเดี๋ยวมันพระมันแตกเดี๋ยวผมรับผิดชอบไม่ไหวหรอกมันดูง่ายวะ ถ้าเป็นตะกรุดเงินนี่คือผสมเกสาหมดเลยใช่ไหม
ใช่
อะไรถ้าเป็นไม่ฝังตะกรุดอ่ะ
ก็มีบ้างบางองค์แต่น้อยมากน้อยมากนับองค์ได้เลย
อ๋อแต่น้อย ถ้ามีคือ limited เลย
ที่ผ่านมือเนี่ยสององค์มีองค์หนึ่ง เกษายาวมาก โอ้ไปยิงราคาไว้
เท่าไหร่
เจ้าของนี้ไม่ยอมออกเลย
ยิงราคาไป1,500
โอ้ย
<laughs> อันนี้เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เอาไป 4,200 บางๆ องค์นี้สวย
3,000ได้ไหม
เอาวางไว้เอาวางไว้เอาวางไว้เอาวาง
เดี๋ยวนี้เอาอันนี้เท่าไหร่
เอาไป38ไป
ขอ35แล้วกันพี่ไหวไปตรงนั้นจริง35
เอาไป
เฮ้ยนี่
ประเดิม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 
ประเดิมอ๋อประเดิมประเดิมต่อลึกเข้าไว้เป็นเจ็ดต่อลึกเข้าไว้ผมชอบว่าสวยนะใครมีที่สวยอย่างนี้ผมก็รับเช่านะ3,500นะนี่เดี๋ยวเหรียญนี่
อันนี้เป็นอัลปาก้า
เป็นเหรียญเจริญพรอัปก้า
องค์นี้เอาไป
โอ้โห
4,500
โอ้โห
กวนตีนขมับแม่ง
อันนี้แบบคนป่วยเลยราคาคนป่วยเลยบางๆ
โอ้ เปิดเท่าไหร่นะ4,500
4,500
คำเดียวนะ4,000
วางไว้เอาวางไว้
อ้าว
เอาวางไว้
ไม่ขายเหรอ
ไม่
อะไรวะกูต้องต่อ 4,400 เหรอ
หามันสวย
4,000 แล้วกันพี่ต่อดีนะเนี่ย
เอาไป 4,200 ไป
ขายได้ 4,100 4,200 จริง 4,000 แล้วกันเอาตามนั้นเอาโอเค
ไป
ดื้อแล้วเราเนี่ยเอาท้าวเวสดีกว่าท้าวเวสเงิน
เขาเว้นเงินเอาบางๆเลยนะ
โอ้แพงอีกแล้ว
กูยังไม่ได้พูดเลยกูยังไม่ได้พูดเลย
โคตรแพง โคตรแพงอ๋อเหรอ เท่าไหร่เนี่ย
เอาไป 19,500 ไปดูเลขก่อนดูเลขก่อนดูเลขก่อน
ไม่1,950เหรอ พอ
19,500
เอาเริ่มลนแล้วเริ่มลนแล้วหมายเลข38นี่น่าสวยแล้วเหรอ
โอ้โห มงคล38ประการ
เอามีอะไรบ้าง38ประการพูดมาดิ
ไม่รู้
โอ้โหหน้าบากวะเนี่ยเอาเนี่ย
โอ้ยถ้าสวดไม่ลดนะ
เอา16,000นะเอา16,000แล้วพระขายได้มันไม่เกิน 17,000หรอกพี่
ต่อได้แบบให้มั่งไหมดิพี่แนท
ถ้าโดนแล้วมันก็ให้ไปเถอะ
เอาไปเอาไปไป
โดนแล้วก็โดน
ต่อ
มันจะได้องค์หูภาพเหลือเยอะรู้มองหน้ารู้ใจกันอยู่ท้าวเวสเงินอันนี้คือพิธีจักรพรรดิป่ะ
พิธีจักรพรรดิ
จักรพรรดิสร้างกี่องค์เนี่ย
299
ใช่เปล่ามั่นใจเปิดหนังสือเลยถ้าสายตรงพูดผิดแล้วก็เล่นมา6 ปีนี่หมดคุณค่าเลยนะเรื่องทองคำ16แทนนะ299 องค์โปรโมทหนังสือให้นิดหนึ่งนะนี่หนังสือหลวงปู่โสฬสโอ้โหหนาตึ๊บกี่ร้อยหน้านี่กี่ร้อยหน้า
อุ้ยนี่700กว่าหน้า
เอาดีๆ700กว่าหน้า
700กว่าหน้า 700อ่ะรวมทั้งเล่มอ่ะ
รวมทั้งเล่มมาโอ้โห700หน้าหนาตึ๊บไปนะอันนี้อ่ะโปรโมทนิดนึง
เป็นหนังสือฉบับสมบูรณ์เล่มแรกสายหลวงปู่โสฬส
ครบทุกรุ่น
ครบทุกรุ่นครบทุกเนื้อครบทุกพิมพ์ตอนนี้หนังสือพร้อมโปสเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 3,000 บาทรวมจะส่ง
แล้วเสื้อหมดยัง
เสื้อตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะเป็นซื้อหนังสือพร้อมโปสเตอร์ก็จะได้เสื้อ หลวงปู่โสฬส
โปสเตอร์เป็นรวมวัตถุมงคลหลวงปู่โสฬสทุกรุ่นอันนี้กรอบผมทำเองนะไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวผมเอาไว้บูชานะครับ
โปสเตอร์นี้ก็พิเศษได้ครูบากฤษดา
ครูบากฤษดาเสกด้วย
ใช่
ทำกี่เล่มแบบนี้
10,000 เล่ม
10,000 เล่มนะครับถวายวัดไปเท่าไหร่
6,000 เล่ม
6,000 เล่มนะครับโอเคก็อย่าลืมนะใครอยากได้หนังสือก็ไปศึกษาวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่โสฬสทุกรุ่นทุกพิมพ์แบบชัดเจนฉบับสมบูรณ์มาตรฐานที่สุดณตอนนี้นะสนใจก็สอบถามรายละเอียดมาทางผมก็ได้หรือว่าแน็กนครปฐมก็ได้นี่ตาม Facebook นี้เลย นะครับหรือว่าเรียกเด็กวัดบ้านจานนะครับผู้สร้างเองนะครับก็ไปกดติดตามนะครับมาเริ่มพระต่อดีกว่าเฮ้ยผมชอบล็อกเก็ตว่ะ
แบบนี้หายากเนี่ยสมบูรณ์สมบูรณ์อันนี้เป็นล็อกเก็ตฉากซีเปียสร้าง300ฉาก
เขาเรียกว่าล็อกเก็ตอะไร อย่างนี้กี่บาท
เอา 7,000 แล้วกันองค์นี้
5,000พี่ 5,000แล้วกันไม่รู้ราคาเลยองค์เนี้ยไม่เคยซื้อเลย
เอา 6,000 แล้วกัน
5,500
จบปะ
พูดง่ายอย่างนี้มันก็ได้ไปกันไว้ นี่ปิดตา6พลังป่ะ
ปิดตา5พลัง
5พลังนะ
อันนี้เป็นเหรียญหล่อเบอร์1ของสาย
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เอา
อันนี้เป็นเนื้อชนวนใช่ไหม
คำเดียวไม่ต้องต่อเลยนะ
โอ้โหแพงอ่ะ
ยังไม่ได้เปิดเลยเอาไป 5,500 ไป
มันติดนิสัยไปแล้วอ่ะ 5,000 แล้วกัน
ไป จบไปจบไปจบไป
คือผมเนี่ยก็เพิ่งมาศึกษาหลวงปู่โสฬสประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะ3 เดือนนะครับ ก็ใครอยากศึกษาเข้าไปที่กลุ่มหลวงปู่โสฬสวัดโคอู่ทองนะอันนี้เป็นกิ่งอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นกิ่งจักรพรรดินำเลิก
นี่นำเลิกด้วย
ใช่
แต่เปิดดูดิ
นี่เป็นนำเลิกสร้าง216องค์
นี่ความรู้แน่นท่องมาจากบ้านจักรพรรดิสมคำล่ำลืออาจารย์
ตรงนี้หายากนะเป็นก้นเงิน
อันนี้ก็ไม่เคยได้เช่าเหมือนกันนะเป็นก้นเงิน
ใช่
มีโค้ดมีเลขเอาเท่าไหร่องค์นี้เอาเท่าไหร่
องค์นี้เอา 5,500 แล้วกัน
ไอ้อย่าหลอกนะไม่รู้ราคานะอันนี้ไม่เคยเช่า
ไม่ลอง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 
5,500มันแพงไปหรือเปล่า
ไม่ลองไม่ลองไม่แพงไม่แพง
เอา 4,500 ได้ป่ะ
เอา 4,600 แล้วกันกำไร100เอาไป
ไม่ลองไม่ลองไม่ลอง
โอ้ผมปิดคลิปเลย อะไรอย่างอื่นไม่อะไรอย่างอื่น 4,500
เอาไป
ไม่ลองไม่ลองไม่ลองไม่แพงไม่แพง
ดูสายตารู้เลยโกหกเนี่ยบาปนะคือต่อไปแต่ละดอกนี่คือโดนแล้วอ่ะอันนี้เนื้อเงินรุ่นเดียวกันใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมอันนี้รุ่น
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันอันนี้เนื้อเงิน
อันนี้เนื้อเงิน โอ้กิ่งเขาดังดีมากนะอันนี้เนื้อเงินสร้างอยู่ยังไง
เนื้อเงินสร้าง99องค์
ไม่เคยได้เช่าหลายรุ่นเลยนะองค์เนี่ย
จัดของหายากไหมคุณเลยกอบชัย
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เอา 26,500
อันนี้รู้ราคานะรู้ราคานะ
เอา 26,500 ไม่แพงไม่แพง
20,000แล้วกันพี่ 20,000 20,000
ไม่แพง
คอหลานมันเนี่ย
ไม่แพง
เอา 20,000เลยป่ะพี่ไม่เคยเช่าอ่ะแต่เคยเห็นเขาขายกัน 20,000 20,000 ต้นๆอ่ะเด็
25,000ได้ไหม
ไม่ไหว22กันถ้าได้ก็เอาไม่ได้ก็ วางไว้ที่เดิม
23มันครึ่งทางคนละครึ่งทาง
โอ้ โหไข้ขึ้นเลยว่ะราคาเริ่มขึ้นเหมือนไข้เลย
อันนี้ของหายากอันนี้เนื้อหลัก
เอา23มา23 23กดหลอกผมเนี่ย
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง ไม่หลอกผมจะไม่หลอกคนป่วยมันบาป
หลายอย่างเลยเบี้ยเนี่ยเคยเห็นชอบมากเลยไม่เคยได้เช่าเลย เท่าไหร่เนี่ยเบี้ยแก้เนี่ย
เบี้ยแก้อะเบี้ยแก้เอา
โหพี่มันจะแพงไปไหนเนี่ยแพงอะไรเนี่ย
กูยังไม่ได้เปิด
อ๋อ
องค์นี้มาแบบซองเดิมเลยนะดูมีคาถาด้วยมีใบฟอยล์มีคาถาอะไรพร้อมเลย
เช่าจากวัด 48 บาทเหรอ
เบอร์48เบอร์ 48แบบนี้สร้าง99ลูก99ใบ
อ๋อมีเลขด้วย เท่าไหร่
เอา 8,000 แล้วกัน
โอ้แพงแพง ต้องถือว่าแพง
ไม่แพงไม่แพง
8ได้ไหม
8,000
800
ต่อดีๆเอาไป6,000นะ
เอาสัก5,000แล้วกันพี่ 6,000อันนี้เอาแล้วนะ6,000เดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์กว่านี้ ซื้อพระเสร็จเดี๋ยว ผมตรวจโควิดให้พี่ดูด้วย
<laughs> ทีมแม่งตกเก้าอี้ตรงนี้
แล้วไก่อะไรเนี่ยย่อยๆเนี่ยแถมได้ไหมเนี่ย
ไก่ว่ามาอ่ะ
เอา ขายได้พันหน่อยๆอ่ะพันเอา1,100ได้ปะพันถ้วนอ่ะ
เอาไป
อันนี้
แบ่งไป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 ไม่ลองไม่ลองไม่แพงไม่แพง
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เอา1,600แล้วกัน
อย่าเปิดไว้เหมือนกันนี่เปิดกลมๆเอา1,500แล้วกันไม่ต่อเยอะเลยอ่ะ
เอาไป
อันนี้ต่อได้เสียเลยครับอันไหนมีมุมคือไม่ต่อ
เอาแบบ
อันนี้เท่าไหร่ นวะฉลุเงินเหรียญตั้งพานอันนี้เป็นเนื้อนวะฉลุเงิน นะ
จมูกสวยดูก่อน
อันนี้สร้างเท่าไหร่
399 องค์
เท่าเงินเท่าไหร่2,500เนี่ย
ส่องก่อน เดี๋ยวนี้สวยเอาไป3,500
โอ้โหนี่สวยเนี่ยข้างหลังนี่ลืมไปเลยว่าเคยมีข้ามเนี่ยซื้อไปต้องหาผงซักฟอกบีทเอ็กเซลมาใส่
สวดกูอีกแล้ว
3,000พี่จบ 3,000แล้วนั่นแหละไป3,000หมายเลขหนึ่ง
เอาไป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 
3,000
โอ้วันนี้แบบราคาคนป่วยจริงๆเลยนะไม่เคยขายที่ไหนถูกขนาดนี้มาก่อนนะ
พูดทุกรอบติดมือทุกรอบ ไม่แต่งเงินลงยาเบอร์44อย่างนี้สร้างกี่องค์
แบบนี้สร้าง199องค์
ไปเท่าไหร่นะ
อันนี้เหรอ28,500ไป
28,000แพงอะไร
มันเลขสวยเลขธรรมดา15,000 16,000ไปแล้วเลขสวยแบบนี้ไปหาในตลาดจากไหน
ผมไม่กล้าต่อเลยรายการเนี้ยพากันได้ปะ44ถ้ามันแปลกๆอะไรเงี้ยมันน่าแบบ
44นี่8เด้งนะเฮ้ย
ป๊อก8 2เด้ง
โอ้แปดเด้งอะโดนก้าวกินไปอะ
เจ้าบอด
กูบอด
เจ้าบอดอะลดสักครึ่งหนึ่งแล้วแม่เนี่ย
ต่อดีๆต่อดีๆธรรมดา10,000
15,000แล้ว
กว่าบาทอยู่แล้ว
เนี่ยป๊อก8 2เด้งอะไรเราเนี่ยเอาไหวเต็มที่นะพี่20,000ได้เอาได้ไม่ได้
เอา23ไม่ยากไม่แพง
20,000ได้ไหม20,000แล้ว
ไม่แพงไม่แพง
จมูกนี่ 30% เราเนี่ย20,000ได้ไหม20,000แล้ว
เอาไปไป
โดน
จบวันนี้มาให้มันจบไป
คุดเงินเท่าไหร่คุดเงิน
คุณเงินนะ คุณเงินเอาไป 17,500 ไป
13,000นะ
เอาว่าราคาเนี้ย มีกำไรนะเอาไป15จบเลย
15,000เลยเหรอ เอา15,000ลดอีกไหม
ไม่ลดแล้วค่าเลี่ยมก็500แล้วแบบนี้
เห็นมุมก็จัดไปคนป่วยคุยเยอะปวดหัวเนี่ย อันนี้เท่าไหร่เนี่ยเอาแบบเบาๆได้แบ่งมุมหน่อยเนี่ย
อันนี้คำเดียวแบบไม่ต้องต่อเลยนะ
จมูกโดนเน่าเนี้ยก่อนจะเปิดนะคิดก่อนนะ
เอาไป7,000ไป
6,000
บอกไม่ต้องต่อ 8,000 ก็ไวๆแล้วสภาพนี้
6,500ไม่ได้เหรอ
7,000 แล้ว
เอา 7,000 เอา 7,000 มีมุมก็จัดไปอีก
มัน มีมุมแล้วมีมุมอยู่แล้ว
อันนี้กรรมการเหรอ
อันนี้เป็นกรรมการ
สร้าง81เหรียญ
ใช่แล้ว
อันนี้ใช่ได้
เดี๋ยวนี้แม่นเดี๋ยวนี้แม่น
3,000
3,500ไป
อันนี้เอาแล้วกันเรียกปากกานี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้มีคู่
ราคาสวยดี
นี้เอาไป 12,500
แพงอะไรอ่ะพี่เพอเจอร์แล้วราคา
กรรมการมันสร้าง60เหรียญ
กรรมการอันหนึ่งธรรมดานะ
อันนี้มันเบอร์2ไง
เอาเหรอ โอ้แล้วก็แพงอะไร 9,000แล้วกัน
เนี่ยทำทรงคิดนาน
โดนแล้วกูโดนแล้ว
ทำทรงคิดนาน
โดนแล้วโดนแล้ว
จัดไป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 
โดนแล้ว ถ้าก็ยิกตาแล้วเงียบๆไปเนี่ยคือบอกเลย
เงียบๆซ่อมทรงคิดนาน
อันแล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นนวะ
อ่า
มี29เหรียญ
นี่เหรอนะว่า29เหรียญเหรอเท่าไหร่นะ
อันนี้เอา 10,500
โอ้ย
29เหรียญ
โอ้ย
บนโลก
โอ้ย
ต่อมา
เอาหมื่นออกแล้วเอา500
เอา500
เอานี่ขอแบบเอาไปเกิดได้ไหมนะ
มัน29เหรียญ
ขออนุญาตต่อแบบไม่เอามิตรภาพต่อไม่เอาเพื่อนละ
ว่ามา
1,800ได้ไหม
1,800ได้ไหม
เจ็บเจ็บ
เอ้ยเคยได้เหรียญหนึ่ง ขายไป 8,200 8,000ซื้อพี่
เอาไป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 เอาไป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 
ทำไมมันง่ายจังวะ
จริงๆอ่ะคนขายต้องกลัวคนซื้อนะ กูดูแล้วกูกลัวคนขายแล้วนะ ต่อเป็นโดนเนี่ยมันมีพิรุธอ่ะ
สามโค้ดเฮงเนื้อเจ้าน้ำเงินอันนี้สร้าง19องค์
แล้วเหรอ
โอ้โห
แล้วเขาเน้นอะไรน้อยๆมาหลอกกันแล้วน่ะ
เอาว่าราคามาเลย ว่ามา
ตอนรุ่นขายไปแล้ววะ35,000 40,000หรือเปล่าเอา 20,000แล้วกันนะถูกกำไรสัก10,000กว่าบาท เอาเท่าไหร่อ่ะ
20,000 ก็โดน
สัก 35ได้ปะล่ะ
อ้าวก็บอกขายไป 35,000 28,000ได้ไหม
อันนี้ผมขอ30แล้วกันสร้าง19องค์
แล้วใครจานเนี่ย
อันนี้เป็นลูกศิษย์จาน
รู้สึกชื่ออะไรอ่ะ บ้านอยู่ไหนฐานะทางบ้านเป็นไง อ่ะ 30,000นะซื้อไม่
นี่มึงป่วยจริงปะเนี่ย
คือแบบ ใช้พลังแบบพวกนี้ซีนเดิมเลยวะเนี่ย
ซีนเดิมเลยซีนเดิมเลยจากวัดเลย
จากวัดเลยเหรอ อันนี้ผมก็ได้ซื้อประจำในไลฟ์สดอยู่มัน 1,200
ไม่ใช่ละ
อันนี้ก็เอาไปดีเอาเป็นมีมุมเลยอ่ะ
อันนี้มีมุมเลยนะ
เอาไม่ต่อเลยเอาแบบขอไม่ต่อนะ
เอาไป เอาไป 4,900
เฮ้ยมันไม่ได้ 4,000แล้วกันพี่
โอ้ขาย 5,000 กว่า
เหรอ 4,000ได้ป่ะ
ไม่ได้
4,500แล้วกันจบอ่ะ 4,500วางแค่นั้นแหละอ่ะ ได้เอาไม่ได้ก็
เอาไป
4,500 อันนี้เหรียญผมชอบนะเป็นเหรียญรุ่นที่ผมชอบหนึ่งเหรียญเลยแต่ว่าการชอบเนี่ย <laughs> ไปบอกเขาซะแล้วว่าชอบการชอบเนี่ยไม่ใช่ว่าจะซื้อแพงนะการยิ่งชอบยิ่งถูกยิ่งชอบยิ่งต้องทำเป็นไม่สนใจเหมือนผู้หญิงอะถ้าพอเราชอบเขาอะเราต้องทำเป็นไม่สนใจเล่นตัวอันนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่อันนี้เป็นเหรียญส่งน้ำเนื้อเงินนะครับสร้างทั้งหมด105เหรียญอันนี้เลข105เลขสุดท้ายเลยป่ะ เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอ้เลข105พอดีสร้าง105เหรียญแล้วก็หมายเลขอุ้ย ไอซื้ออยู่แต่ก็อันนี้เท่าไหร่เอาแบบ ไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจ
อันนี้ก็35,000
โอ้โห
เลขสุดท้าย
ไม่ได้ตั้งใจ เอาทำตกแล้วลูกผู้ชายนะ30,000แล้วกันแบ่งกันละ
อ่ะไป
อ่ะไป
โอ้โหโดนได้28,000แล้วจริงอ่ะไม่น่าเลยกูนี่กิ่งอะไรอ่ะกิ่งเทนินไทยเหรอตอกโค้ดตอกเลขมีจานอันนี้
อันนี้เอา2,200อ่ะ
2,200 2,000
จัดไป
คำเดียวมีอะไรหมดยังหมดแล้วนะคิดตังค์
เอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ เป็นว่าผงส่งน้ำโอ้โหนี่กี่องค์เนี่ย37องค์เท่าไหร่องค์เท่าไหร่เนี่ย
ยกนี่เลยนะ37องค์อันนี้คัดสวยนะ เอา55,000
55,000ตกองค์เท่าไหร่วะ1,500เหรอ
ไม่ถึง1,500ดีไม่ถึง1,500มีมุมมีมุมมีมุมราคานี้
แพงอ่ะ50,000 50,000เท่าไหร่ 55,000องค์ละ1,000ได้ปะ
ไม่แพงไม่แพง ไม่ได้
เอางี้ได้เสียเลย
ต่อมา
ขอ50,000แล้วกันพี่กลมๆง่ายๆเลย ได้เอา ไม่ได้ก็กลับบ้านไปเลยเอา
เอา52,000อ่ะ
เฮ้ยอย่ายักเลย50,000แล้ว
52,000เดี๋ยวจะมีทีเด็ดให้เดี๋ยวจะมีทีเด็ดให้
โอ้โหไม่หมดอีกกระเป๋าโดเรมอนเหรอ
เดี๋ยวมีทีเด็ดให้
50,000นะกันได้เอาไม่ได้ไม่ซื้อ
เฮ้ยนี่มันคัดสวย
ไม่ขายใช่ไหมสรุป
เอาไป
เอาไป
<laughs> โดนไป48,000แล้วจริงอะอ่ะเดี๋ยวคิดตังค์นะว่าทั้งหมดเท่าไหร่มีเครื่องคิดเลขป่ะ ทั้งหมดเป็น 201,500นะพี่
โอเค
แต่วันนี้ก็เท่ากับว่าจบที่200,000อ๋อ ไปนี่เหรอ ลืมไปเลยนะเนี่ย
<laughs>
อันนี้บวกอีกบวกอีกบวกอีกอันนี้50,000เป็น 251,500นะ
อ่า
อ่ะสรุปเบ็ดเสร็จไม่มีอะไรเพิ่มนะ ก็เท่ากับว่าเป็นยอด200,000ครับ อะไรอีกแน่ <laughs> เอามาทีเดียวเลยเอามาทีเดียวเลย
ไฮไลท์อันนี้ไฮไลท์ชิ้นสุดท้ายละ
ไม่เอามาทีเดียวเลยเหลืออะไรทีเดียว
ไฮไลท์ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
พี่ ท้ายสุดได้นะ
ทีเด็ดเลยอันนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
ปลกอ๋อ
ชุดพระนาคปกทองคำ หลวงปู่โสฬส
นี่ทองคำเลยเหรอ
อันนี้ทองคำ
ไม่ไหวอ่ะ
ใจเย็น
มันตังค์ยังหมดแล้วอ่ะ
เอาให้สุดวันนี้
อันนี้ทำกี่องค์กี่ชุดไงเนี่ยพี่
อันนี้มี29ชุดอันนี้เป็นต่อคนนะทุกองค์
น้ำ
จะมี
คนนั้นก็คือจะนิยมกว่าอุใช่ไหม
ใช่ใช่
จ้าง 29ชุดเหรอ
ใช่
อันนี้กี่บาทเนี่ยเอาแบบ
อันนี้ก็160,000
โอ้โหแพงไปเปล่าพี่
ทองคำ
ถามเรื่องเงินเท่าหมื่นหรือเปล่าอันนี้เนื้ออะไรบ้างเนี่ย
ก็จะมีทองคำเงินนวะฝาบาททองแดง
สักแสนถ้วนได้ไหมซื้อแบบอยากเก็บอะไม่เป็นราคาแต่อยากได้อยู่ แสนถ้วนแล้วกันแสนถ้วนได้ปะ
ฉันทำไม่ได้
ได้อะไร
เอาจบจบเลย15
แพงไปเปล่า
ไม่แพง
13แล้วกันอยากได้อยู่จริงๆนะแต่ว่าโอ้โหซื้อเก็บอะเนาะเราไม่รู้จะขายใครอะแต่ว่าชอบไง
เอา135,000แล้วกัน
อ้าว
จบอันนี้แบบ
เอาเช่าตั้งแต่35เอา
อ่า อ่า
135,000เสโบกไปอีก135,000นี่เป็นชุดทองคำนะครับ ถือว่าเป็นทองคำแรกของผมเลยนะแต่ผมอยากเช่าทองคำแต่ว่าเหรียญส่งน้ำอ่ะ คือแบบว่าวันงบสัก400,000บวกลบเงี้ยแต่ถ้าเช่าวันนี้แล้วก็ไม่เช่าแล้วส่งน้ำต้องพักก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวยุบตอนนี้ยุบแล้วพอโอ้โหเช่าหลวงปู่โสเนี่ยออกตัวฟรีล้อมาก็อาทิตย์เดียวนี่ก็เกือบล้านแล้วเช่าตอนนู้นอะ
เป็นล้านแล้วมั้ง
เป็นล้านถ้ามีบอกนะพี่ส่งน้ำทองคำหาได้ไหมแบบไม่เกิน400,000 300,000 7 380,000เงี้ย
เดี๋ยวลองดูให้
ลองดูแล้วนี่จะครบปีแล้วถือว่าเป็นถูกที่สุดไหมในทองคำมีถูกกว่านี้ไหม แต่สำหรับพระ
ถูกที่สุดแล้วชุดปก
ใช่ไหม
ใช่
386,500นะ ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีตังค์แล้วนะพอแล้วนะวันนี้จนได้นะแต่จริงแล้ววันนี้ น้อย
เบาๆนะ
มีอยู่ 7,000 กว่าบาทในบัญชีโอนไป 7,500แล้วกัน่
นี เสียกอฟ
อ๋อนี่ออก อ่ะเดี๋ยวนี้มันดูก็แล้วนี่นะครับยอดโอนไปเรียบร้อยนะครับ 386,500นะพี่แดก
โอเคเรียบร้อยอ่ะ
โอเค สมโจยพูดสมโจยเลย
สมจอย
พูดแบบหนักแน่นอ่ะสมโจย
สมจอย
ต้องฉันเลย
บายบาย
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอ้โหได้ตังค์แล้วไปนะไปไหนต่อเนี่ย
เจอกันกลับบ้านแล้วได้ค่าหมอแล้ว
ครับก็เรียบร้อยนะครับการคลิปนี้ก็ เช่าหลวงปู่โสฬสไป3 เกือบ 400,000นะครับเนาะใครมีพระเครื่องหลวงปู่โสฬสก็ยินดีรับเช่านะครับนะในราคาที่สมเหตุสมผลก็ใครอยากเข้าไปศึกษาก็หนังสือหรือกลุ่มตามที่ผมแจ้งนะครับเมื่อกี้จะให้ดูเทปหน้านะ นี่พระที่ผมใช้นะครับเป็นพระที่ดีทั้งนอกทั้งในแล้วก็ประสบการณ์สุดยอดมาก นะครับเดี๋ยวก็คลิปหน้าเดี๋ยวทำเดี๋ยวจะมาทำคลิปเกี่ยวกับประสบการณ์หลวงปู่ที่ผมเจอมานะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางด้วยวันนี้คนป่วยชอบพระกับรายการเซียนสัญจรลากันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสมโจยสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บปริเดี๋ยว
ไปแล้วเหรอพี่